คลิปนี้พาไปกินร้าน Michelin ที่ปักกิ่งด้วยงบแค่ 200 บาท
ร้านเนี้ยคนต่อคิวกันยาวทุกวันแล้วเขาขายไม่กี่เมนูเน้นไปที่ 炸酱面炸酱面 เนี่ยถือเป็นเมนูดั้งเดิมของคนที่ปักกิ่งเลย
ซึ่ง
ถ้าใครมาเที่ยวปักกิ่งก็แนะนำให้มาลองชิมกันค่ะ ร้านนี้นะชื่อว่าลิ่วฉือเจียวห้าวฟังจวนฉาง 炸酱面 หรือแปลตรงๆคือร้านบะหมี่ซอสถั่วหมายเลข หกสิบเก้า โรงอิฐสี่เหลี่ยม ชื่อมันแปลกๆยาวๆแต่ก็จำกันได้ทุกคนร้านน่ะตกแต่งธรรมดามากไม่ได้แบบหรูหราอะไรเลยนะแล้วก็เมนูก็สามารถกดสั่งผ่านมือถือได้เลยซึ่งเขาก็มีไม่กี่เมนูจริงๆทุกคนเราก็เลือกสั่งตัวบนสุดนี่เลยก็คือเป็น我们的炸酱面ก็คือหมี่ที่เขาดังที่สุดที่นี่นะเป็นตัว
คือร้าน
炸酱面 นี่จะบอกว่าเราเลือกมาแบบบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคนก็ยังเยอะอยู่ดีพนักงานก็ยังเสิร์ฟกันอยู่นะคือที่เนี่ยแบบคนแน่นเพราะว่าถ้าเขาคิดถึงรสชาติอาหารแบบบ้านๆแบบปักกิ่งแท้ๆเนี่ยก็มาที่นี่ก็ง่ายดีนะสำหรับเราที่กิน 炸酱面 มาหลายที่พอมาดูการเสิร์ฟของที่นี่คือให้แบบสิ่งต่างๆให้เครื่องเคียงให้ผักมาเยอะมากๆเลยทุกคนปกติแล้วจริงๆ 炸酱面 อ่ะมีแค่ถั่วมีแค่มันแล้วก็ผักสับอีกนิดหน่อยแล้วก็ซอสถั่วก็พอแล้วแต่ว่าที่เนี่ยเขาให้มาแบบจัดเต็มสุดๆเส้นสดแบบว่ายังชื้นอยู่เลยอะแล้วก็เอามาคลุกๆกับทุกอย่างที่เขาให้มาแบบมีเป็นสิบอย่างเลยทุกคน
แล้วเส้นคือเส้น ระหว่างที่เราผสมหมี่นะ เราจะเล่าประวัติให้สั้นๆแล้วกัน
炸酱面 นะที่มันแปลตรงตัวว่าบะหมี่ซอสราดผัดเนี่ยมันเป็นอาหารจีนดั้งเดิมเลยที่มีต้นกำเนิดมาจากภาคเหนือของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกรุงปักกิ่งและมณฑลเหอเป่ยมันเป็นอาหารที่แบบมีประวัติยาวนานหลายร้อยปีเลยแล้วก็ถือเป็นหนึ่งในอาหารพื้นเมืองของคนจีนภาคเหนือเลยคือมันมีกำเนิดมาตั้งแต่แบบยุคราชวงศ์ชิงมันได้รับความนิยมมากเป็นอาหารประจำบ้านเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็สามารถอิ่มได้นาน
คำว่าจ๋าเจียง
ที่มันหมายถึงซอสราดผัดซอสใน 炸酱面 เนี่ยมันทำมาจากเต้าเจี้ยวหมักนะทุกคนผัดกับหมูสับหรือเนื้ออื่นแต่จริงๆอ่ะมันประยุกต์ไปหลายที่แล้วบางทีก็ใช้เป็นแบบหมูสามชั้นใช้เป็นอะไรก็ได้นะซึ่งมันเป็นสูตรง่ายๆที่สามารถดัดแปลงได้ตามวัตถุดิบท้องถิ่นซึ่งถ้าเรากิน 炸酱面 ในปักกิ่งเนี่ยกับกินที่มณฑลอื่นนะคือรสชาติมันก็จะต่างกันแล้วก็สไตล์การปรุงก็จะต่างกันด้วยตัวอย่างเช่นถ้าเราไปทานที่เสฉวนนะเสฉวนก็จะขึ้นชื่อด้านการทำให้มันเผ็ดขึ้น เขาก็จะมีการแบบใส่พริกใส่น้ำมันอะไรของเขา ซึ่งนำแนะนำว่าถ้าใครอยากลองกินแบบต้นตำรับเนี่ย ก็ถ้ามาภาคเหนือของจีนหรือมาปักกิ่งนะ ก็ลองเข้าร้าน 炸酱面 ดูค่ะ
ทุกคนคือน้ำคลุก
มันอยู่นานมากเลย คือมันก็ยังไม่ทั่วสักที เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ จานเนี้ยคือสามสิบแปดหยวน แต่มันก็เยอะจริงๆแหละทุกคน จะบอกว่าร้านเนี้ยจริงๆอะแพงกว่าร้านอื่นสามเท่าเลยนะ จริงๆอะ 炸酱面 มันควรจานละแบบร้อยเดียวด้วยซ้ำ แต่ว่าที่เนี่ยเขาขายประมาณสองร้อยบาทนะ เพราะว่า ก็คงเป็นเพราะชื่อเสียงของร้านด้วย แล้วก็สูตรของเขาคือสัมผัสได้เลยว่าแบบตั้งใจทำอ่ะ แล้วก็เนื้อชิ้นใหญ่ด้วยทุกคน ชามนี้ สองร้อย บาทเนอะทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาเทียบกับชามละ สี่สิบ บาทที่ขายในมหาลัยของเราว่าต่างกันไหม
ถ้าใครมาปักกิ่งนะคะ น้ำก็จะแนะนำเลยให้มาที่ร้านนี้นะ สามารถ search ได้เลยค่ะ คือร้านมันชื่อแบบ ร้านมันชื่อยาวชื่ออะไรนะ 六十九方砖厂炸酱面 อะไรเนี่ยแหละน้ำออกเสียงไม่เป็น ก็คือสามารถ search ได้เลยว่าแบบ หกสิบเก้า อ่ะ 六十九 นะคะ หกสิบเก้า แล้วก็ตามด้วยคำว่า 炸酱面 ซึ่งก็คือเมนูนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่น้ำรู้สึกว่าแบบร้านเนี้ยมันมีความพิเศษ เพราะว่านอกจากที่เราอะแบบเป็นคนที่ชอบตามรอย Michelin เนาะก็เขาได้รางวัล Michelin มาหลายปีนะคะ แล้วก็นอกจากรางวัล Michelin ก็จะมีรางวัลที่เป็นแบบ local ของจีน ไม่ว่าจะเป็นแบบต้าจงเตี่ยนผิง เสี่ยวหงชู หรือ ซี ซี ที วี รายการทีวีของจีนนะคะ ซึ่งถามว่าแบบ มันอร่อยขนาดนั้นไหม จริงๆก็มันก็สมราคาแบบมันก็ไม่ได้แพงมาก มันก็ไม่ได้แบบอร่อยระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า นับว่าแบบมันก็ควรลองอะคือ 炸酱面 ก็เป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่ถ้ามาปักกิ่งก็อยากให้ได้ลองกันนะคะ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่แบบได้รางวัลมาเยอะแยะเลยก็แนะนำค่ะ <laughs> กินแล้วจะแบบกินแล้วจะแบบเลอะเทอะอะทุกคนคือแบบปากอะไรก็จะแบบเลอะตามไปซอสดำๆนี่นะคะ ก็อย่าลืมมาลองกันนะ
ครัวที่นี่นะจะเป็นครัวเปิดก็คือมองเห็นได้เลยว่าสะอาดมากแล้วก็ลูกค้าเยอะแค่ไหนก็ดูจากชามที่เขาตั้งเผื่อไว้แล้วกันทุกคนนี่ขนาดมาแบบบ่ายโมงกว่าแล้วนะตอนเที่ยงคือสุด
ก็คือร้านนี้นะคะ ก็ทั้งหมด สามสิบแปด หยวนก็ประมาณแบบประมาณ สองร้อย บาทไทยเนาะ ก็เราว่าแบบก็โอเคถ้าเทียบกับแบบเครื่องเคียงที่เขาให้แล้วก็ที่สำคัญคือ <laughs> ถ้าสมมุติว่าใครเป็นคนกินเยอะนะคะ อันเนี้ยคือเส้นอะอุ้ย คือเส้นอะสามารถแบบเติมได้เรื่อยๆเลยนะ คือเราสามารถแบบเติมเส้นได้เรื่อยๆเลยอืม น้ำอ่ะเรียนอยู่ที่มหาลัยชิงหัวใช่ปะ แล้วร้านเนี้ยมันมีหลายสาขามาก อันนี้น้ำมาสาขาที่แบบใกล้ตัวเองที่สุดคืออยู่ที่อู่เต้าโข่งแต่จริงๆถ้าใครมาเที่ยวปักกิ่งอ่ะ มันก็จะมีแบบอยู่ตามแถวเมืองโบราณ ตามย่านแบบหูถง ตามย่านเมืองเก่าด้วยนะคะ
ร้าน 炸酱面 ร้านอื่นก็มีตั้งเยอะทำไมร้านนี้ถึง stand out แล้วก็ได้ Michelin ออกมา นำว่าเพราะว่าร้านเนี้ยสูตรมันเข้มข้นมาก ซอสที่คลุกมาแน่นมากๆ แล้วก็เส้นอ่ะเป็นเส้นสดแบบยังชื้นอยู่เลยอ่ะทุกคนตามสัญญาวันนี้เราจะมาเทียบให้ดูว่า 炸酱面 ในโรงอาหารของมหาลัยเราเนี่ยเป็นยังไงอ่ะตอนนี้เราอยู่ในโรงอาหารตรงบูธที่เป็นขาย 炸酱面 แล้วก็บะหมี่อื่นก็คือว่าไม่ได้ขนาดอันนี้แค่แปดหยวนเราแอบเห็นเขาอ่ะใช้เส้นสดที่มันยังชื้นๆอยู่เลยเหมือนกันทุกคน
อื่นแหละ
แล้วก็ เอามาลวกๆอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆ ซึ่งจะเน้นไปที่ผักเขียวถั่วเหลืองแล้วก็มันฝรั่งอ่ะทุกคนก็คือที่มอก็จะประมาณนี้เลย จริงๆมันก็น่ากินใช่ไหมล่ะ มันอาจจะแบบเล็กกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่แย่ทุกคน แล้วมันก็มีแบบซอสตรงนี้ที่เป็นซอสหมักเหมือนกันทุกคน
กัน
炸酱面 คืออาหารแบบท้องถิ่น แล้วก็แบบอะไรที่มันง่ายๆจริงๆในปักกิ่ง อันนี้ก็คือเนื้อชิ้นใหญ่เหมือนกันนะในโรงอาหารมอเราเนี่ย ก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วมันต่างกับร้านที่ได้ Michelin ยังไง เราว่าร้านที่ได้ Michelin อ่ะคือเครื่องมันเยอะกว่าอย่างชัดเจนใช่ไหม แล้วก็ร้านที่ได้ Michelin คือเขาจะทำเส้นแบบสดสดมากๆแบบตรงนั้นเลยยังชื้นๆ แล้วก็มันจะมีความพรีเมียมกว่าด้วยนะ แล้วก็ในของมอเราเนี่ยเส้นมันจะแข็งๆนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ยังอร่อยอยู่ดีทุกคน ดังนั้นถ้าใครมาปักกิ่งอ่ะจะลองร้าน Michelin หรือไม่ Michelin ก็สามารถไปลอง 炸酱面 กันได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มานำเสนอ นอกจากเป็ดปักกิ่งแล้วเนี่ยอย่าลืมมาลอง 炸酱面 ด้วยนะ